สวัสดีครับสมาชิกบริษัทU-RICOทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมางาน GPS System ครั้งที่ 44 ที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับโรงแรม หาดใหญ่พาเลทครับวันนี้เราได้ช่วงในการพักเบรกนะครับของเรื่องของการทำหลักสูตร B2S นะครับซึ่งเป็นสำหรับสมาชิกใหม่ก็ตอนนี้เป็นการพักเบรกกาแฟเดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะครับสมาชิกนะครับผู้เข้าอบรมว่าวันนี้เนี่ยนะครับได้ฟังมาได้เข้ามาได้ฟังข้อมูลต่างๆนะครับในการอบรมในวันนี้เนี่ยได้อะไรบ้างครับเดี๋ยวเลื่อนเชิญตามมาเลยนะครับ นะตอนนี้กำลังดื่มกาแฟกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเลือกสักนิดนึงมาทางนี้ครับ เอาละครับเรามาทางนี้ก่อนเจ้าสุภาพสตรีสาวสวยสักนิดนึงครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์สักนิดนึงครับวันนี้เป็นไงครับมาฟังหลักสูตร B2S แล้วได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ความรู้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับไป คิดดูอีกทีนึง
ครับมีความเข้าใจมากขึ้นไหมครับ
ค่ะ ความเข้าใจมากขึ้น
ครับคิดว่าจะร่วมงานกับบริษัทเราไหมครับ
น่าจะได้ร่วมกันค่ะ
ขอบคุณนะฮะ อีกท่านหนึ่งฮะอันนี้นะฮะอยู่ทางซ้ายมือของผมนะครับ นะเรียนสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสุราค่ะ
ชื่อสุราชนะฮะวันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากนราธิวาสค่ะ
มาจากนราธิวาสนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้มาได้ฟังแล้วมาครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครับมาแล้ววันนี้มาฟังแล้วเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้างไหมครับ
ก็เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจนะคะของU-RICOค่ะ แล้วก็ทำให้เรานี้มีแรงกระตุ้นอยากจะได้ร่วมงานกันนะคะ ค่ะ
คิดว่าแนวทางในการทำงานของบริษัทU-RICOอินเตอร์กรุ๊ปเนี่ยคิดว่าแนวทางแบบนี้เป็นแนวทางที่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทที่น่าที่จะว่าได้ร่วมงานกันมากๆเลยค่ะ ว่ามีแผนการตลาดแล้วก็ดีแล้วก็เป็นกันเองอะนะ ค่ะ
ครับขอบคุณนะฮะนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับเชิญครับ นะฮะมาทางนี้บ้างครับหน้า ทางซ้ายมือของผมนะฮะทางนี้สักนิดหนึ่งดีไหมฮะไหนว่างๆแล้วครับแนะนำชื่อสักนิดหนึ่งครับมาจากไหนครับชื่ออะไรครับ
ปิยวันค่ะ
คุณปิยวันมาจากจังหวัดไหนครับ
ปัตตานีค่ะ
ปัตตานีมาไกลนะฮะปัตตานีนะครับมาครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกค่ะ
ครับมาฟังวันนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทU-RICOอินเตอร์กรุ๊ปเนี่ยเรื่องระบบการทำงานเนี่ยพอจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พอจะเข้าใจค่ะ ก็คือว่ากินยาอยู่แต่ว่าวันนี้ที่มาอยากจะดูว่าอยากจะฟังอะค่ะ ว่าแบบ ยาเนี่ยเหมือนกับรักษาอะไรยังไง
อ๋อได้รับประทานอมรันติผลารับประทานแล้วไปกี่กระปุกแล้วครับ
หนึ่งกระปุก
รับประทานไปหนึ่งกระปุกเป็นไงฮะก่อนหน้าอาการที่ไม่สบายเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอย่างไรครับบอกสักนิด
ก็คือแบบหนูขายของอะค่ะ แบบเกี่ยวกับเส้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าขับรถอะค่ะ ก็ยังชั่วขึ้นค่ะ
ตอนนี้รับประทานไปกี่กระปุกแล้วครับ
เริ่มจากกระปุกที่2ค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย
รับประทานคนเดียวหรือแบ่ง คนรักด้วยครับ
คนเดียวค่ะ เพราะว่าพ่อแฟนเสียแล้วค่ะ
อ๋อเสียใจด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็นี่ฮะตัวเล็กนี่ฮะรูปหล่ออยู่ข้างล่างนิดนึงฮะกล้องตามมานี่มองกล้องลุกนิดนึงนี่ดูเนี่ยกล้อง นะฮะวันนี้ก็มา2คนแม่ลูกนะครับนะก็โอเคมีอะไรฝากท่านผู้ชมมองกล้องสักนิดฝากท่านผู้ชมว่ามีอะไรเกี่ยวเรื่องอมรันติผลามันดียังไงครับ
ก็ ถ้าเกิดว่าพูดก็เหมือนโกหกนะคะ แต่ก็อยากให้ทานนะคะ ก็จะได้รู้ว่ายังไงนะคะ ค่ะ ดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับก็นี่คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องอมรันตีผลานะครับก็วันนี้มาประชุมกันประมาณเกือบ 50-60 ท่านนะครับมี2ห้อง ครับท่านผู้ชมครับเรามาสัมภาษณ์เพิ่มเติมกันสักนิดนึงฮะยังมีหลายท่านที่เป็นผู้นำของเรานะฮะ มาด้านนี้นะครับนะมาทักทายด้านนี้นะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับขอสัมภาษณ์สักนิดนึงฮะวันนี้มา งานGPS แล้วเป็นอย่างไรบ้างมองกล้องผมสักนิดนึงฮะท่านนี้ก่อนแล้วกันนะมองกล้องสักนิดนึงครับ อันนี้สวัสดีครับชื่ออะไรฮะแนะนำสักนิด
ค่ะ ชื่ออัมพาค่ะ
คุณนำพามาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ
มาจากสงขลามาครั้งแรกหรือว่ามาหลายครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกใครชวนใครเชิญมาฮะ
ปะภัยค่ะ
ประภัยเชิญมาว่ายังไงครับผม
ก็ แนะนำให้ทานยาให้
อ๋ออมรันติผลาวันนี้ได้มาฟังข้อมูลแล้วเป็นไงบ้างครับมาฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีอะค่ะ <laughs>
มั่นใจขึ้นไหมฮะ
ก็มั่นใจขึ้นนะคะ
นะครับพูดเหมือนถูกบังคับนะครับเนี่ย นะครับมีความสุขไหมฮะวันนี้มามีความสุขไหม
ค่ะง่วงนอนนิดหน่อย
ว่างนอนนิดหน่อยตอนนี้กำลังรับประทานกาแฟอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่ามาร่วมงานกันนะครับเราก็ต้องการคนที่มาร่วมให้เกิดความเข้าใจก่อนแล้วไม่รีบร้อนขอบคุณนะครับ อ้าวอีกท่านหนึ่งด้านนี้นะคุณพี่ครับสัมภาษณ์สักนิดนึง นะครับชื่อแนะนำตัวเองสักนิดนึงครับ
เตือนใจวงหมุหลันค่ะ
คุณเตือนใจมาจากจังหวัดไหนครับ
สงขลาค่ะ อยู่บ้านทุ่งลุงค่ะ
อ๋อนะครับวันนี้มาครั้งแรกหรือว่ามาหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ใครเป็นผู้เชิญมาครับผม
น้องปะไปค่ะ
น้องประภัยบอกว่ายังไงครับมาวันนี้
ก็บอกว่าลองมาฟังดูหน่อย
มาฟังดูวันนี้ได้มาฟังแล้วเนี่ยได้ข้อมูลมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ได้อะ ก็ได้รู้ว่ามันเป็น
ครับ
แบบไหนยังไง
ครับอมรันติผลาเนี่ยมาสกัดมายังไงครับมายังไง
ก็ สกัดมาแล้วลองกินดู
ครับ
แล้วก็แต่ว่ากินแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นหน่อย แต่ว่ากล่องนึงไม่หมดดี
อ๋ อยังไม่หมด
ค่ะ
ตอนนี้รับประทานไปแล้ว1กล่อง
ยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมดรับประทานคนเดียวหรือแบ่งคนรัก
คนเดียวค่ะ
ไม่แบ่งใครเลยเลยครับ
คนเดียวก่อน
ครับผมขอบคุณนะครับนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมครับก็มีหลากหลายด้านนี้สักนิดหนึ่งฮะนี่ฮะมาชมรมนะฮะชมรมมาตรงนี้ครับนี่ฮะสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งครับนั่งเลยฮะ อะไรครับท่านนี้เดี๋ยวแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับมาจากไหนนะครับเดี๋ยวแนะนำสัก
มาจากจะนะค่ะ
มาจากจะนะเดี๋ยวแนะนำชื่อก่อนฮะชื่ออะไรครับ
ชื่นชมชมพูวงศ์ค่ะ
ชื่นชมนะคุณพี่ชื่นวงมาจากจะนะวันนี้ใครแนะนำมาครับผม
คุณลักษมนอุปมลค่ะ
แนะนำมาว่ายังไงครับ
ว่าไปทราบข้อมูลเกี่ยวกับอมรันค่ะ พอดีที่บ้านนั้นฟังประจำค่ะ ที่สถานีวิทยุอะค่ะ ฟังทุกวันเลย โอไทม์105นะคะ
105มาจากสถานีวิทยุ105ของสถานีชื่ออะไรครับ
โอไทม์เรดิโอนาทวีค่ะ
อ๋อนาทวีฟังแล้วได้รับประทานอมรันหรือยังครับผม
รับประทานกล่องหนึ่งค่ะ รับประทานได้กล่องเดียวค่ะ เพราะว่า ค่ะ รับประทานไปแล้ววันแรกนะคะ พอรับประทานเม็ดแรก เกิดอาการร้อนวูบวาบในกายค่ะ ก็เลยออกจากห้องมานอนเปิดพัดลม พอวันที่สองนี่ปวดเท้าปวดฝ่าเท้าปวดฝ่าเท้าเดินไม่ได้ หลานบอกว่าน้าทำไมเดินอย่างนั้นนะบอกว่าเจ็บฝ่าเท้าพอวันที่สามนี่สบายโลดเลย ค่ะ พอดีแควนก็รับประทานด้วยอะค่ะ ก็เลยอยากมาดูอะค่ะ อยากเรื่องราวข้อมูลแล้วก็กลับไป
มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเผื่อคนแถวบ้านจะดูหรือจังหวัดใกล้เคียงเราดูฮะฝากสักนิดหนึ่งเกี่ยวเรื่องของตัวอมรันติผลากับบริษัทU-RICOนี่ครับ เป็นไงครับ
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ทางบ้านจะรับประทานด้วยเป็นไงฮะได้
ก็ได้ค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับพอมองมาด้านนี้นะฮะอีกท่านหนึ่งครับมี คุณแม่มาอยู่ด้านนี้อีกท่านหนึ่งก็มีปัญหาสุขภาพนะครับกล้องเราไปถึงไหมฮะ นะครับอ้าว สัมภาษณ์สักนิดนึงครับคุณแม่ครับนะฮะแนะนำชื่อนิดนึงครับคุณแม่ครับ
แม่ป้าว่าใจถึงกินยานี่ให้
ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
63
ชื่ออะไรครับคุณแม่ครับ
พ่อเกดแก้ว
ปัญหาสุขภาพของแม่เนี่ยเป็นป่วยไม่สบายเป็นอะไรครับ
ผ่าตัดหัวใจ หัวใจตีบ นี่กิน <laughs> ดี
อาการของหัวใจตีบเป็นไงฮะเราสักนิดหนึ่ง รับประทานเนี่ยครับก่อนรับ
ปูอันหัวใจแบบว่าหัวใจตีบเส้นเลือดตันถึงกันนี่หมอผ่าตัดถึงกันนี่เจ็บหน้าเจ็บรูหน้ารูหลังถึงเนี่ยให้กินยาให้อยู่ให้ดีกินมากแล้วกินมาก
มันทำให้ละเวลาเราเป็นเนี่ยมันทำให้เรามีอาการยังไงบ้างครับ
เจ็บหน้าอก
แล้ว ใครแนะนำครับใครแนะนำให้รับประทานอมรันติผลาครับ
เช้า
รับประทานไปแล้วเป็นไงฮะคุณแม่ครับรับประทานไปแล้วเป็นไงครับ
หาย
หายหรือว่าหายเลยฮะ
หายนี่หายเลย
ทำไมคุณแม่ยืนยันว่าหายโกหกหรือเปล่าฮะคุณแม่ครับ
ไม่โกหกนี่หายเลย
เอาอะไรมายืนยันฮะคุณแม่ครับ
กินยานี่หาย
ไม่มีอาการเลยได้ไปตรวจหมอหรือเปล่าครับ
นั่นนะหมอผ่าตัดได้เลยซึ่งกินยานี่ผ่าตัดนี่
คือสรุปว่าคุณแม่เนี่ยได้ไปหาหมอมาตรวจหมดแล้วทุกโรคไปตรวจมาอีกทีหนึ่งแล้วคุณหมอบอกว่าไงครับอีกทีชัดๆนะ
หาย ความดันก็ไม่มีเบาหวานก็ไม่มีเรียกว่าดีขึ้นหมดทุกอย่างกันไขมันอะไรดีขึ้นหมด แต่ว่าไม่บอกหมอนะหลักกินนะหมอยาเนียนอยู่ไกล
ครับถ้าเป็นแบบนี้มีอะไรฝากบอกฮะฝากบอกผู้ที่ชมอยู่ฮะคุณแม่เผื่ออยู่ในจังหวัดเดียวกันหรือคนที่รู้จักฝากบอกสักนิดว่าไอ้อมรันดียังไงเชิญชวนสักนิดนึงครับ
<laughs> ดีมากนะ <laughs> อยากให้พี่น้องกินนะแบบว่ามีลูกอะไรว่าให้หมด ให้ทุกอย่าง
ครับ
นี่กินอยู่ประจำ <laughs>
ครับขอบคุณนะครับคุณแม่ครับนะท่านผู้ชมครับก็นี่ฮะจากประสบการณ์ผู้ใช้จริงฮะไปหาหมอตรวจมาแล้วหมอบอกไม่มีโรคจากโรคหัวใจโรคปวดนั่นปวดนี่ นะครับก็ถือว่ายินดีนะครับคือมันสามารถดูแลสุขภาพได้นะครับ นะนี่ก็เป็นผู้ที่แนะนำนะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราลองมาดูนิดนึงนะครับมีใครเพิ่มเติมอีกไหมนะฮะ นะครับท่านนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้ววันนี้ก็มาร่วมอบรมนะครับ GPS System ครั้งที่ 44 จังหวัดหาดใหญ่เดี๋ยวสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งฮะคุณมองกล้องนิดหนึ่งครับชื่ออะไรฮะคุณพี่ครับ
ชื่อป้าเจม
ป้าแจ่มนะฮะป้าแจ่มอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
67
67 ป้าแจ่มนะครับก่อนมาที่บริษัทU-RICOเนี่ยมีปัญหาสุขภาพไหมฮะ
มี ท้องอืด
ครับ
อาหารไม่ย่อย แล้วก็เป็นภูมิแพ้ ตอนนี้ก็กินมา
หลังจากรับประทานอมรันไปแล้วเป็นไงครับ
ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้เกือบจะหายไปเลย
เกือบใช่ไหมครับ
เกือบหายเลยค่ะ
รับประทานไปกี่กระปุกแล้ว
ประมาณ 10แล้ว10กระปุกแล้วตอนนี้
วันนี้คุณป้าแจ่มเนี่ยมาฟังอะไรฟังมาเข้าอบรม GPS System ครั้งที่ 44 นะครับหาดใหญ่พาเลทเป็นไงฮะฟังแล้วกี่ครั้งแล้วครับมากี่ครั้งแล้วครับ
มาทุกครั้งที่เขาจัด <laughs> มาทุกครั้งเลย4 เดือน
ทำไมถึงมาฮะมาหลักสูตรนี้ทำไมถึงมาทุกครั้งครับ
ก็พาน้องๆก็มาพี่ๆก็มานะพาลูกๆหลานๆมาฟัง ค่ะแล้วก็มีประโยชน์ กับเราถ้าเขาฟังไปแล้วเขากลับไป เขาพูดคนนู้นคนนี้คนเขาก็ตามมากินกันทุกคนทางทั้งบ้านแล้วตอนนี้กินควนขี้แรดกินเกือบหมดบ้านแล้ว ที่ ตอนนี้ก็ลูกๆหลานๆก็รู้จักกันหมดอมรันหมดทุกคน
มาทางนี้ครับมองซ้ายมองขวา นะครับมาสัมภาษณ์ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านนี้ทั้งนิดนึงนะฮะคุณพี่ครับสัมภาษณ์สักนิดนึงฮะ นะครับมองกล้องผมสักนิดนึงชื่อแนะนำตัวเองครับชื่ออะไรครับผม
ค่ะชื่อเรวดีอรุณรัตน์ค่ะ
พี่เรวดีนะครับพี่เรวดี มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากหาดใหญ่นี่แหละค่ะ
มาครั้งแรกไหมฮะ
มา2 ครั้งแล้วค่ะ
สองครั้ง
ค่ะ
วันนี้มาฟัง GPS System นะครับแล้วเป็นไงบ้างฮะวันนี้เข้ามาหลักสูตรแล้วฟังแล้วได้ข้อมูลอะไรบ้างครับ
ก็เป็นบริษัทที่ดีค่ะแล้วก็ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้โอกาสกับคนทั่วไปด้วยนะคะ ที่จะมาทำธุรกิจแล้วก็ธุรกิจก็จะเป็นสุขนิยมนะคะทำให้เราเนี่ย ทำธุรกิจด้วยความ แบบว่าไม่ต้องแข่งแย่งกับใครนะคะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือกันในเพื่อนอาชีพเดียวกันค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผู้ที่เข้าอบรมGPS System นะครับครั้งที่ 44 ที่โรงแรมหาดใหญ่พาเลสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นเกี่ยวเรื่องของการเข้าอบรมในหลักสูตร GPS ในวันนี้ครับสวัสดีครับ นะครับชื่ออะไรครับแนะนำสักนิดหนึ่งครับ
ชื่อพี่นุชนะคะ พอดีเพิ่งเข้าจะเข้าอบรมของตีผลาเป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกประทับใจตรงที่ว่า ทดลองกินทดลองใช้ก่อนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นผิวพรรณอะไรดูดี มีออร่าค่ะ ก็รู้สึกว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็มีความเห็นที่จะ ไป <laughs> คล้ายๆยังไงเป็นธุรกิจด้วยค่ะ ก็เลยเข้ามาลองรับฟังแล้วก็ ฟังตัวผลิตภัณฑ์และก็ product ของมันค่ะ ว่าแผนการตลาดเขาเป็นยังไงค่ะ
วันนี้เข้าใจมากน้อยขนาดไหนครับ
วันนี้ก็คือเข้าใจแผนการตลาดมากขึ้นค่ะ จากที่ครั้งแรกที่แค่ซื้อกินซื้อใช้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าในเชิงแผนการตลาดเขา คล้ายๆแบบว่าให้
มั่นใจมาก
มั่นใจมากขึ้นค่ะ ที่ว่า ผลตอบรับสำหรับ ในแผนธุรกิจและก็ผู้ทดลองกินทดลองใช้ก็คือได้รับ คุณภาพ และใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะนี่ก็อีกเสียงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่มาร่วมนะครับรับฟังแล้วก็อยู่ที่การตัดสินใจ ครับท่านผู้ชมครับเราพามาพบอีกนะครับผู้เข้าอบรมอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ท่านครับว่าวันนี้เข้ามาอบรม GPS System ครั้งที่ 44 แล้วได้อะไรบ้างนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ นะครับแนะนำชื่อสักนิดหนึ่งครับ
ชื่อสัตติเสยองครับ
มองกล้องนี้นะมองกล้องมาจากจังหวัดไหนครับ
สงขลาครับ
มาจากสงขลามาครั้งแรกหรือเปล่าฮะ
มาหลายครั้งแล้วครับ
หลายครั้งมาหลายๆครั้งแล้ววันนี้มาฟังเนี่ยนะครับหลักสูตร GPS System นะครับเป็น GPS System หลักสูตร B2S หรือ PLS เนี่ยมาแล้วได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ก็ได้รู้เกี่ยวกับแผน ของทางบริษัทครับ ที่จะนำเสนอให้ กับผู้ที่สนใจในธุรกิจครับ
มั่นใจมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็สร้างความมั่นใจมากขึ้นนะในการที่จะนำเสนอแผนธุรกิจครับ
หลังจากมาหลายครั้งแล้วเนี่ยนะครับและเข้ามาอบรมเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องหลักสูตร GPS System หลายครั้งแล้วเนี่ยมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนกับบริษัทU-RICO อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดแล้วก็สินค้าลองบอกท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งฮะเผื่อ มีผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมงานกับเราครับ
ก็สินค้าตอบโจทย์ทุกปัญหาแล้วก็ เป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจสุขนิยม ก็เยี่ยมครับ
โอเคครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับนะนี่ก็อีกเสียงหนึ่งนะครับของเราซึ่งได้เข้ามาร่วมงานกับเราหลายครั้งแล้ววันนี้ก็มาอีกนะครับเพื่อมารับรู้ข้อมูลให้มันแน่นขึ้นให้มีความเชื่อมั่นขึ้นปัจจุบันเดี๋ยวนิดนึงครับเป็นสมาชิกกับเราหรือยังครับ
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วยินดีด้วยนะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับท่านผู้ชมครับได้เวลาที่เราจะไปต่อจากหลักสูตรหลังจากพักเบรกรับประทานกาแฟแล้วนะครับเราก็จะไปเข้าเรียนรู้อีกประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่พบกันใหม่อีกทีครับสวัสดีครับ